สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะพาทุกคนมาทำสไลม์กันเลยนะคะ หรือว่าดินน้ำมัน DIY นั่นเองค่ะ ส่วนผสมก็จะมีตามคลิปเลยนะคะ แป้งแคร์แล้วก็แป้งยี่ห้ออะไรไม่รู้ ส่วนผสมก็จะมียาสระผมหรือว่าสบู่ด้วยนะคะทุกคน ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็เทแป้งลงไปเลย นี่นะคะทุกคนแป้งหมดแล้วก็ทิ้งขยะไปเลย แล้วก็มาคนสไลม์ของเราต่อกันเลยนะคะ คนไปเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้เราคนส่วนผสมจนเข้ากันแล้วน้องยังไม่จับตัวก็เลยใส่สบู่ลงไปเพิ่มนะคะ ก็คนคนคนแบบนี้ไปเรื่อยๆเลย แล้วก็จะมาเติมสีให้น้องด้วยนะคะ เป็นสีแดงแล้วผสมน้ำลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อให้น้องเกลี่ยตัวง่าย ก็คนคนคนไปแบบนี้เลยจ้า คนมาเรื่อยๆน้องก็จะแตกตัวแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนตอนแรกเยอะมาก แต่พอคนให้เข้ากันก็เล็กมากเลยแบบน้อยมาก นี่นะคะทุกคน อันนี้เราใส่น้ำลงไปนิดนึง แล้วก็ใส่สีลงไปด้วยนะคะทุกคน คือแบบสีสวยมาก แล้วเราก็จะใส่แป้งลงไปเพิ่มอีกนะคะ เพราะว่าเนื้อน้องเหลวเกินไป คนคนคนไปเรื่อยๆจนกว่าน้องจะจับตัวกันเป็นก้อนเลยค่ะทุกคน นี่เลยค่ะ แล้วก็ไปใส่ถุงมือมานะ เพราะว่าเราจะใช้มือแล้วนะคะทุกคน นี่เลยค่ะทุกคนน้องจับตัวกันเริ่มจับตัวกันเป็นก้อนแล้วนะคะ ทุกคนแบบน่าเล่นมาก นี่ค่ะทุกคน อันนี้น้องเซ็ตตัวแล้วนะคะ แบบเล่นได้แล้วแบบเนื้อนุ่มสนุกมากเลยค่ะทุกคนเหมือนดินน้ำมันผสมดินเบาเลยค่ะทุกคน มือเปื้อนเยอะมาก มือแดงไปหมดเลยค่ะทุกคน ถ้าทำให้แนะนำใส่ถุง